ชุดนอนไม่ได้นอนพาดราม่า ติ๊กยิ่งโสดยิ่งแซ่บมิติใหม่ขายชุดนอนไม่ได้นอน ไม่วายโดนดราม่าอีกแล้ว ตั้งหน้าตั้งใจทำงานอย่างหนักหน่วงเพื่อปิดหนี้สินที่เคยก่อไว้นับล้านสำหรับติ๊กกนิษฐรินทร์หรืออดีตภรรยาของหนุ่มศรราม และตอนนี้ก็เริ่มปลดหนี้ได้บางส่วนแล้ว ตอนนี้ได้เคลียร์หนี้บางส่วนกำลังทยอยทำงานอย่างไม่หยุดหย่อน ไม่ว่าจะเป็นงานรีวิวขายของถ่ายละครหาเงินตามโปะหนี้ให้หมด โดยตอนนี้นะครับก็เหลือเจ้าหนี้อีก 2 รายก็คือ 460,000 นะครับกับอีก 900,000 บาทนั่นเองนะ ล่าสุดนะครับสาวติ๊กบิ๊กบราเธอร์ได้อวดหุ่นแซบโพสต์ขายชุดนอนมือสองนำเข้าที่เธอใส่ถ่ายเองรีวิวเองกับมือ เรียกได้ว่าแซบรับศักราชใหม่เลยทีเดียว แต่ก็ไม่วายนะครับโดนดราม่าอีกแล้ว เมื่อจู่ๆก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ว่ามันดูไม่ hi เลยค่ะ เลิกขายเถอะค่ะ งานนี้ก็มีแฟนๆ บางคนไม่พอใจเข้าไปคอมเมนต์ตอบกลับแรงๆ และเจ็บๆ ว่าเขาขายช่วยมูลนิธิค่ะ ไม่พอใจก็เงียบไปค่ะ บางคนก็คอมเมนต์บอกว่าอยากดูไฮก็ไปดูที่อื่นสิคะ เขาต้องทำมาหากินไม่เลิกหรอก คุณน่ะเลิกดูง่ายกว่าไหม หรือว่าบางคนก็คอมเมนต์บอกว่าเลิกทำไม่ทำมาหากินสักชุดไหม แปลกเนอะ คนทำมาหากินบอกให้เลิก แล้วก็มีคนคอมเมนต์บอกว่าเกิดเป็นคนไม่ไฮไม่เป็นไร แต่จิตใจเนี่ยไม่ต่ำตมก็พอ และนี่ก็คือคอมเมนต์แบบว่าตอบกลับแบบนัวๆกันข้างล่างใต้คอมเมนต์กันเลยทีเดียวนะครับ ก็มีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตกัน